วันนี้มาพักผ่อนนะครับผมหนึ่งวันนะครับหนึ่งคืน อยู่ที่ภูทับเบิกนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมมาครั้งแรกนะผมไม่เคยมานะครับก็เป็นหมู่บ้านบนภูเขาเนาะ
สี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โอ้ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับอืมโอ้ไม่คิดว่าคนมาอยู่เยอะขนาดนี้นะเนี่ยนะครับจากป่าจากภูเขานะครับผมกลายเป็นเมืองนะครับเออกลายเป็นที่อยู่อาศัยของคนเลยนะครับเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นหมู่บ้านใหญ่มากนะครับผมที่อยู่บนภูเขานะโอ้โหเป็นแบบนี้เลยเหรอน่าจะแบบเป็นแสนแสนอ่ะแสนแสนหลังอ่ะนะเออเป็นล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เออมองไปนี่เจอแต่บ้านคนเยอะมากเลย
เลี้ยวขวา
ไร่ภูแม่คะนิ่งครับบรรยากาศโอ้มีแต่รีสอร์ทนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับมีบริการนวดด้วยโฮมสเตย์นะครับถังแก๊สมาส่งด้วยนะโอ้มันบรรยากาศนี้มันฝนจะตกไหมเนี่ย
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
อยู่ลึกมากเลยนะครับมีสตรอเบอรี่นะครับผมนี่ร้านสตอตลาดทรัพย์ไพศาลนะครับนี่นะโอ้โหบ้านชมวิวนะครับไล่ผาชมวิวนะครับเผื่อว่าใครจะมาก็ stop คลิปดูเอานะชื่อรีทรงรีสอร์ทชื่อที่พักอะไรอย่างเงี้ยที่ผมถ่ายถ่ายโดรนนะครับผมถ่ายผ่านมาเรื่อยๆนะครับโทรมาจงมาจองก่อนนะครับผมถึงจะมาได้นะไม่งั้นห้องพักเต็มนะครับผมว่างให้เช่าที่จริงแล้วไม่ต้องโทรจองนะเพราะว่ามันเยอะมากขับรถมามาหาเอายังได้เลยครับผมเลือกเอาเลยว่าอยากได้มุมไหนตรงไหนนะครับเออนี่ถ้าใครมีเวลาก็ไม่ต้องจองครับขับรถมาหาเอาเลยบรรยากาศดีทุกจุดแหละนะครับผมแต่ว่าเราจะชอบวิวแบบไหนแค่นั้นเองนะครับเราจะชอบวิวมองแล้วไปเห็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่ครับอย่างนี้เลยนี่มองไปก็จะเห็นวิวรีสอร์ทนะครับผมนี่ชอบภูเขาลูกไหนเลือกเอานะครับทับเบิกสเตย์วิว อาหารการกินมีครบทุกอย่างครับผม เออคนก็สรรหามาสร้างนะครับอยู่ภูเขาสูงขนาดนี้ก็มาอยู่กันนะครับ ภูเขาหลายลูกนะทุกคนนะ ลูกหนึ่งนี่มีบ้านเรือนนี่ประมาณสัก หลายพันนะหลายหมื่นนะนะครับหลายหมื่นหลังคาเรือน เออโอ้โห อยากเห็น อยากเห็นก่อนหน้าที่มันจะเป็นเมืองกันเลยนะเป็นภูเขาป่ายังไง นะครับ เฮ้ยแล้วแถวนี้มันเป็นที่ดินมันมีโฉนดไหมเนี่ย หรือมันเป็นเขตของป่า นะครับ เออมันยังไง นะครับที่ดินแถวนี้มีใครมีความรู้ไหมฮะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไร
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวาหักศอก
นะครับ อันนี้ทับเบิกอะไรเนี่ยชัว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  ภูทับเบิกชัวชื่อนะครับ อะไรโอโซนลอยฟ้านะครับผม โอ้ยนะครับ
เลี้ยวขวาหักศอก
ยังมีขึ้นสูงอีกนะครับผมนี่อุ้ยผมแล้วกลัวรถไหลอย่างไรมันสูงเหลือเกินเลยนะ กลัวมากเลย
สองร้อยเมตร ชิดซ้าย
ชัน โอ้โห นะครับเห็นก้อนเมฆเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมไม่น่าแบบว่าโทรจองเลยนะ <laughs> รู้งี้มาขับรถหาเอาเองดีกว่า มันอยู่ลึกเกินไปนะครับ ลึกนะครับ เออ ครับ
ซ้าย
ยังมีอีกนะผมเนี่ยเขาลูกสูงๆยังมีอีกนะครับผม โอ้โหนะครับ อันนั้นวัดอะไรไม่รู้นะครับผมเห็นนิดเดียวว่า ก้อน เมฆบังนะครับ นี่ครับอยู่ข้างบนอีก เฮ้ยอย่าบอกนะฝนเพิ่งหยุดแถวนี้ บรรยากาศ
หกร้อยเมตร
นี่ครับผมเสียงแมลงเห็นไหมครับทุกคนได้ยินเสียงไหมถ้าเราไปอยู่ในป่านี้เสียงแมลงจะดังมากคล้ายๆกับที่ท่านหินงูยักษ์อยู่ นะครับเห็นไหมมันก็เป็นเสียงแมลงหลายชนิดอะ แต่ว่าชนิดอยู่ที่ที่เราได้ยินอยู่ตรงนี้มันมันไม่มันอาจจะคนละชนิดกันนะครับดดังมากเนี่ยทุกคนดูขนาดผมอยู่บนเขาแล้วยังยังได้ยินเสียงดังมากเลย เออแต่ทำไมต้นกล้วยมันเยอะจังเลยนะป่านี้นี่ทุกคนดูมีแต่ต้นกล้วยมองลงไป โอ้โห ดูบรรยากาศ นี่ นี่ครับบรรยากาศ เห็นไหม เดี๋ยวอีกหน่อยที่ของท่านหินงูยักษ์นี่ก็คงจะมีการพัฒนา ขึ้นไปอีกนะครับ มันก็ บรรยากาศดีนะตรงโน้นดีดีผมชอบเลยบ้านเขกน้อยนี่นะครับผมอากาศดี อยู่นี่อากาศก็สดชื่นนะครับผมเพราะต้นไม้มันเยอะเนาะ นะครับ อืม นะครับนี่ ดูเขาสร้างเลยครับผมนี่ เออ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะครับผมภาพรวมนะครับดีมากๆนะครับนี่ นี่ เห็นไง แถวนี้ไม่มี ไม่มีใครเจออะไรแปลกๆเลยครับแถวนี้เนาะ อ่ะทุกคนก็ลองมาแล้วครับผมภูทับเบิกนะครับ ผมไม่เคยมานะครั้งแรกตื่นเต้นนิดนึง นะครับแล้วก็แบบกลัวๆด้วยถนนหนทางมันชันๆยังไงไม่รู้ขับรถลำบาก นะครับ ซูมเอานะครับ นี่ ปึ๊บ ผู้นะครับอันนี้สิบเท่านะครับผมเนี่ย ซูมสิบเท่า แล้วก็จัดได้ยี่สิบเท่านะครับผมนี่ เห็นคนเลยทีเนี้ย นะครับไกลๆแล้วเนี่ยแบบไกลๆนะครับเนี่ย นี่ เป็นไง ฟึบผุนนะ ซูมได้ไกลนะครับผมเครื่องนี้ วิดีโอ เดี๋ยวดูตรงนี้ ฟึบโอ้โหยี่สิบเท่าฟึบเข้าไป นี่เลย บรรยากาศแบบนี้เลยครับทุกคน อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบด้วยนะครับ ใน YouTube นะครับผม อ่าสวัสดีครับ